สั่งซื้อของเล่นได้ที่ไหนครับพี่ ที่นี่เลยครับ TOYTOONSHOP สั่งซื้อโมเดลของเล่นของสะสมชุดคอสเพลย์จากการ์ตูนและภาพยนตร์ชื่อดังช็อปกันง่ายๆ อัปเดตของใหม่ทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะสายไรเดอร์ สายอุลตร้าแมน สายต่อกันพลา สาย movie รวมของสะสมหลายสายไว้ที่นี่แล้ว www.toytoonshop.com สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม 7reviewtoys คลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดู 10 อันดับของเล่นย้อมแมวที่น่าเล่นนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแนวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันดับที่ 10 DX Dark Caesar Blaster Black Hole Kyutama อุปกรณ์แปลงร่างของนากาเรเฮบิสึไคซิลเมทัลนะครับปกติเนี่ยตัว blaster จะเป็นสีแดงนะครับ แค่เมื่อนากะกลายเป็นพวก Dark Matter เนี่ยก็ต้องถมดำและเพิ่มปากกระบอกปืนเข้าไปครับ ให้มันดูเท่สักนิดนึงนะฮะ และที่สำคัญครับ เสียงจะฟังดูดุขึ้นด้วยนะครับ ให้สมกับเข้าด้านมืดหน่อยนะฮะ แถมว่ามีลูกเล่นลับครับ เมื่อเราเสียบ Ex-Aid คิวทามะเข้าไปนะครับ มันจะมีเสียงเป็นเกนมุคิวทามะแทนนะฮะ น่าเล่นไหมล่ะ อันดับที่ 9 DX gabu gabu revolver อุปกรณ์แปลงร่างของเคียวริวเจอร์เบรฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีเวอร์ชั่นเป็นเกาหลีด้วยนะ รูปแบบก็จะคล้ายๆกันครับ แต่มันไม่แบบเหลืองอ่อยมาแบบตัวเดิมนะ แถมชื่อจูเดนริวเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อย่างเช่นกาบูทิร่าก็เปลี่ยนเป็นกันทิร่าสเตโกจิก็เปลี่ยนเป็นสเตโกซอนะครับ รู้สึกถึงความเท่ขึ้นไหมฮะ อันดับที่ 8 DX White Wizard Driver หรือว่า DX Chiori Mahosky Driver เข็มขัดสุดเท่ลูกเล่นสุดล้ำจากซีรีส์ไรเดอร์จอมเวทนะครับ เข็มขัดสีดำคลิปแดงอันนี้นะครับ ย้อมได้สวยแล้วแถมว่าการร่ายเวทที่แตกต่างไปจากพระเอกโดยสิ้นเชิงเลยนะฮะ ราคาน่าโดนครับ เพราะว่ามันไม่เป็น P-Bandai นะฮะ สามารถลดต้นทุนของคนที่สะสมย้อนหลังเนี่ยได้อย่างดีเลยนะครับ ก็แนะนำเลยตัวนี้นะฮะ อันดับที่ 7 DX Buckle Driver 2 เป็นซีรีส์ที่ย้อมเยอะมากๆ ทั้งไรเดอร์และก็ของเล่นเลยนะครับ แต่ก็โอเคทุกตัวนะครับ มันไม่ได้แบบว่าย้อมน่าเกลียดขนาดนั้นนะ เสียงอะไรมันยังพอแบบเอ้ย ยังดึงๆกันได้บ้างนะครับสำหรับเข็มขัดหน้าจอเกมสีฟ้าน้ำทะเลอันนี้นะครับ ถึงจะดูแล้วนะครับ ย้อมลูกเล่นเนี่ยทั้งไฟและก็เสียงมันก็ไม่แพ้ Buck Driver อันแรกหรอกนะครับ แต่ว่ามันขายดีจนเขาเนี่ยต้องทำเวอร์ชั่นครบรอบ 20 ปีนะครับ เอามาขายรอบ 2 เลยแหละนะฮะ ถ้าใครสนใจแล้วก็สามารถติดต่อร้าน TOYTOONSHOP ได้เลยนะฮะ อันดับที่ 6 MMZ00 โมยะโมยะสกิลนะครับ ชื่อของเล่นนะครับ ไม่ใช่วาร์ปหนังนะฮะ ปืนของตัวร้ายในอากิบะเรนเจอร์นะครับ ย้อมมาจาก MMZ01 โมเอะโมเอะสกิลนะครับ แถมว่าดีไซน์ของอันนี้เนี่ยโฉบเฉี่ยวมากกว่านะครับ มีทั้งหมด figure และปืนในตัวเดียวนะครับ ลูกเล่นแสงและเสียงเนี่ยต่างกันแบบว่า โอ้โหคนละโยชน์นะครับโมเอะโมเอะสกิลเนี่ยจะมาสไตล์น่ารักนะครับ แต่ว่าโมยะโมยะสกิลเนี่ยจะมาในรูปแบบของเสียงเซ็กซี่เลยนะครับ ถ้าใครเหงาๆก็ลองส่องดูได้นะครับ ส่องที่ว่าเนี่ยส่องตัวอักษรลายปืนนะครับ อย่าไปส่องอะไรข้างล่างนะ แต่อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ อันดับที่ 5 DX ไซ R slash riser มาถึงยุคไรเดอร์เรวะกันบ้างครับ ที่ของเล่นเนี่ยย้อมแมวได้เท่มากๆเลยนะครับ อันนี้ย้อมมาจาก DX Shot Riser นะครับ จากปืนไปเป็นดาบ แต่ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวมีเอกลักษณ์นะครับ ยังดูมีความเป็นดาบนะบวกกับสีแดงแรงฤทธิ์ของร่างไก่ย่างนี้นะครับ ใครที่ pre ไว้ก็ยินดีด้วยนะครับ เพราะว่ามันเท่มากๆเลยแหละนะฮะ อันดับที่ 4 อันนี้มีทั้ง 2 แบบเลยครับ CSM และ DX Dark Kabuto Sector เข็มขัดร่างก๊อปพิเทพเทนโดนะครับ มันก็อยู่ที่ความชอบนะ เพราะว่าลูกเล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคาบุโตะตัวเดิมนะครับ คือก็เป็นเข็มขัด Dark Rider อีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ดูเท่ไม่แพ้ของพระเอกเลยนะฮะ อันดับที่ 3 DX Dark Kiba Belt ถ้าพูดถึง Dark Kabuto ว่าเท่แล้วเนี่ย ตัวนี้คือเท่กว่านะครับทั้งร่างไรเดอร์และเข็มขัดนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ เสียงไม่ต้องปรับโทนให้มันดูต่ำให้มันดูเป็นตัวร้ายนะครับ แค่ให้คนพากย์เนี่ยเขาพากย์เสียงหล่อๆนุ่มๆ cool ๆเนี่ย คือมันก็ฉีกแล้วนะฮะ และก็ตัวนี้นะครับจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับ ถึงจะตัดทอนไปด้วยมีไฟแค่สีเหลืองสีเดียวนะครับ ไม่เหมือนกับคิบะนะที่มีทั้งแดงน้ำเงินเขียวม่วงนะครับ อันนั้นคือเยอะมากนะครับ เนี่ยถ้ามันมี CSM นะ ผมจะให้มันอยู่อันดับ 2 แล้วนะครับ แต่มันไม่มีไง ก็รีบๆทำมาสักทีเหอะบันได คือมันเท่จริงๆนะก็อยากให้มันมีนะครับ อันดับที่ 2 Super Sentai Adisan SP Raisen Fire Squad ที่แปลงร่างของ Decorate Fire Squad นะครับ 10 ปีถึงทำทีนะครับ ไม่คุ้มได้ไงนะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ 4 ตัวที่ผ่านมานะครับ พวก SP License ทั่วไปนะฮะ Pink Green อะไรพวกนี้นะครับ เพียงแค่เปลี่ยนสี เปลี่ยนเสียงนะครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะ แต่ความรู้สึกผมนะ มันเท่แซงเดกับมาสเตอร์ด้วยซ้ำนะครับ เอาเป็นว่าไม่พูดมากละกันนะฮะ มันเด่นซะขนาดนี้ไม่อยู่อันดับที่ 2 ได้ไงแล้วฮะ เพื่อนๆในทีมคงอิจฉาแบบไอ้บันแหมมึงเด่นซะขนาดนี้ ว่าแต่บันเนี่ยมันย่อมาจากบันไดหรือเปล่าวะ อันดับที่ 1 DX Neo Decade Driver และ DX Neo diend driver คือย้อมได้ย้อมดีย้อมไม่มีดีกรีบันไดเลยครับสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับ ลูกเล่นเนี่ยมันก็แพรวๆอยู่แล้วล่ะ เมื่อ 10 ปีก่อนนะครับ DN เนี่ยมันทำเรื่องเอาไว้นะครับ มันมีวีรกรรมนะฮะแต่ Decade เนี่ยพอรับได้อยู่นะครับDN มันอ่านการ์ดไม่ได้คุณผู้ชม มันเลยเหมือนแบบว่าเป็นข้อครหานะจนถึงทุกวันนี้นะครับเขาเลยผลิต Neo diend driver ที่เป็นเวอร์ชัน DX เนี่ยให้มันอ่านการ์ดได้นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับ 10 ปีให้หลังนะครับ ปืน DX diend driver เนี่ยเขาก็เอากลับมาขายใหม่นะครับ แต่ครั้งนี้มันสามารถอ่านการ์ดได้แล้วคุณผู้ชม ผมคิดว่ามันน่าจะเอาบอร์ดจาก Neo diend driver เนี่ยมาใส่นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อร้าน TOYTOONSHOP ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะถ้าทำได้จะมาทำให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ